ตบทางรำของเราได้เลยนะคะ มาร้องเพลงลำนำมาไรรำเฮฮาที่เราจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ
จังหวะพื้นฐานฟังง่ายคนคุ้นเคยและเต้นได้คึกครื้นที่สุดเช่นชาชาชาสามชาติตะลุงจากการบรรเลงของวงดนตรีลูกทุ่งพระปฐมวิทยาลัยก็ทำให้งานย้อนยุคณลานพระปฐมเจดีย์มีบรรยากาศสนุกสนานผ่อนคลาย เบื้องหลังคือการทำการบ้านฝึกซ้อมของนักดนตรีแดนเซอร์และนักร้องประจำวงที่ปรับมาเรียนรู้ธรรมเนียมของการโชว์รำวงเช่นลีลาร้องสดในเพลงสนุกอย่างเพลงรำวงสระบุรีเพลงรำวงดาวพระศุกร์รำวงสาวบ้านแต้ ร่วมกับเมดเล่เพลงลูกทุ่งหลากหลายพร้อมกับจับไมค์เชียร์คนเต้น แตกต่างจากโชว์ลูกทุ่งทั่วไป ซึ่งวันนี้ได้นางรำต่างโรงเรียนมาร่วมเป็นสีสันเพราะเป็นงานสนับสนุนมหกรรมการศึกษาเรียนดีมีอาชีพและย้อนรอยประวัติศาสตร์จึงจัดบรรยากาศรำวงย้อนยุคให้กับแต่ละโรงเรียนในนครปฐมมาร่วม โดยเพลงจังหวะรำวงคู่มากับเพลงลูกทุ่งหากคงกลิ่นอายเพลงในเสียงดนตรีเรียบเรียงใหม่
เมื่อก่อนส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เครื่องเป่า แล้วก็มีพวกกีตาร์เบสกลองอะไรพวกนี้หลักๆครับ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเรามีไอเดียที่มากขึ้น เราก็เอาฟลุตเข้ามา เอาไซโลโฟนที่คล้ายๆระนาดเอกอะครับ แต่เป็นระนาดฝรั่งเอาเข้ามาครับ
ถ้าเป็นเพลงสนุกเหรอคะ ก็จะเป็นแนวออกแนวเซ็กซี่นิดนึงค่ะ มีแบบว่าความพลิ้วของกระโปรงค่ะ ใช
ให้มันดูมีสี่สันสดใสใช่ไหมวันนี้หนูแต่งตัวกันเป็นไงวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เหรอคะเสื้อลายดอกค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องมาแนวรำวงค่ะ
มาถึงเพลงโปรดดิฉันแล้วค่ะ30ยังแจ๋วนะคะนี่ก็เป็นสีสันของเพลงรำวงนะคะที่วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจัดมาให้นะคะก็ทำให้ลานองค์พระปฐมเจดีย์วันนี้มีสีสันมากๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงจุดเริ่มต้นของวงดนตรีมัธยมวงนี้แล้วนะคะเรียกว่าต้องย้อนไป20 ปีที่แล้วเลยมาจนถึงรุ่นนี้ก็ยังสนุกกับเพลงรำวงค่ะ ขออนุญาตไปเข้าวงก่อนนะคะเดี๋ยวหมดรอบ
โจทย์ท้าทายของการทำโชว์ของวงดนตรีลูกทุ่งพระปฐมวิทยาลัยคือการรักษามาตรฐานชื่อเสียงตำแหน่งแชมป์จากหลายเวทีในห้วงเวลาหลายปีที่ทำวงต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี 2547 ทำให้เพลงเก่าในชุดเพลงหวานฟังไพเราะในอดีตกลับมาอยู่ในใจคนฟัง
แสนอะไร หนุ่มชาวสวนถึงป ใจแสนปวด
คอยพี่ที่บ้านแพนถือเป็นเพลงสร้างชื่อของวงจนถึงเพลงสาริกาคืนถิ่นเพลงบุพเพสร้างสรรค์อาลัยรักฝนซาฟ้าใส ใส่เสียงดนตรีใหม่ๆจากการเรียบเรียงของครูดนตรีผู้อยู่เบื้องหลังพร้อมไปกับการออกแบบโชว์ด้วยท่าเต้นชวนมองแสงสีอุปกรณ์และเรื่องราวประกอบทำให้สมาชิกเห็นคุณค่าของเพลงในโชว์และซาบซึ้งกับผลงานของครูเพลงในอดีต รวมถึงทำโชว์ด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันปูทางไปสู่เวทีแข่งขันที่มีชื่อเสียงของประเทศ
น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคน
คาถามหานิยมอะครับแล้วก็ล่องเรือหารักอะไรประมาณนี้อะครับใช่
ค่ะก็คือมันเป็นเพลงที่แบบอยู่ในยุคสมัยเอาจริงเราทันฟังไหม
ถามว่าทันฟังไหมไม่ทันฟังหรอกครับเพราะว่าเพลงนี้ก็จะประมาณ30-40ปีได้ครับแต่ว่าเราใช้อาการ พอของความชอบแล้วก็อยากที่จะร้องเราก็เลยต้องฝึกฝนแล้วก็ฟังครับ
แม้ว่าจะเป็นเพลงเก่าแต่ว่าพอเวลาเอามาทำใหม่ แล้วก็ดนตรีที่มันสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยค่ะมันเป็นดนตรีใหม่ด้วยมันก็เลยทำให้มันมีความ ร่วมสมัยกันโดยที่เด็กเด็กแม้ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่เขาก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่มันล้าหลังอะ
ตัวเลขอายุของวงที่กำลังจะก้าวสู่ปีที่ 20 แสดงถึงความรักในศิลปะการแสดงเพลงลูกทุ่งของเยาวชนโดยมีครูผู้อยู่เบื้องหลังทำให้เยาวชนแต่ละรุ่นที่มีไม่น้อยกว่า 40 คนมีเวทีเก็บเกี่ยวประสบการณ์และใบเบิกทางที่สำคัญเพราะบางคนฝันจะเป็นนักร้องลูกทุ่งอาชีพหรือเรียนในระดับสูงขึ้นซึ่งการแข่งขันเวทีเยาวชนที่เข้มข้นเรื่อยมาเป็นแรงผลักดันให้วงพัฒนางานออกแบบท่าเต้นเสียงดนตรีลีลาร้องและองค์ประกอบโชว์ให้สมบูรณ์น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน